ยินดีต้อนรับสู่ Turbo Car วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับอนาคตของความหรูหราและสมรรถนะกับ Genesis G หนึ่งร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า รถที่สร้างกระแสแรงสะเทือนในโลกยานยนต์ด้วยการออกแบบที่ล้ำสมัย เทคโนโลยีล้ำอนาคตและความเร้าใจในการขับขี่แบรนด์ Genesis เดินหน้าปรับภาพลักษณ์ในตลาดพรีเมียมอย่างต่อเนื่อง และรุ่น G หนึ่งร้อย ถือเป็นก้าวสำคัญที่สุดที่รวบรวมทั้งความสะดวกสบายสูงสุด นวัตกรรมอนาคตและพลังแห่งการขับขี่ไว้ในคันเดียว เพียงแรกเห็นการออกแบบของ Genesis G หนึ่งร้อย ทำให้ผู้คนต้องหันมองเพราะนี่ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือ งานศิลป์บนท้องถนน สัดส่วนที่โฉบเฉี่ยวไฟหน้าเลดแบบเส้นบางเฉียบและกระจังหน้าแบบใหม่ที่ต่อเนื่องอย่างลงตัวทำให้รถคันนี้ดูมีชีวิตชีวา แม้ในตอนที่จอดนิ่งเส้นสายทุกจุดถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ และด้วยทรงแบบฟาสต์แบ็กทำให้ดูราวกับกำลังเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะพบว่านี่คือโลกแห่งความหรูหราที่แท้จริง เบาะนั่งถูกหุ้มด้วยวัสดุพรีเมียมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมมอบสัมผัสนุ่มสบายพื้นที่ด้านหน้าโดดเด่นด้วยจอ โอ แอล อี ดี แบบพาโนรามาที่เชื่อมต่อทั้งมาตรวัดดิจิทัลและระบบอินโฟเทนเมนต์ ทำให้ผู้ขับเหมือนอยู่ในห้องนักบินสุดล้ำ ไฟแอมเบียนรอบห้องโดยสารสามารถปรับอัตโนมัติตามโหมดการขับขี่ สร้างบรรยากาศที่เชื่อมโยงอารมณ์ของผู้ขับกับตัวรถสำหรับผู้โดยสารด้านหลังก็หรูหราไม่แพ้กัน ด้วยที่นั่งแบบเล้าปรับเอนได้เต็มที่พร้อมระบบบันเทิงและควบคุมอุณหภูมิส่วนตัว ราวกับการนั่งในห้องโดยสารชั้น First Class ของสายการบิน ความลับที่แท้จริงของ G หนึ่งร้อย ซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรงรถคันนี้ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ติดตั้งมอเตอร์คู่ที่ให้กำลังแรงม้ากว่า เจ็ดร้อย แรงม้าสามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในไม่ถึง สาม วินาที แต่ยังคงวิ่งได้ระยะทางมากกว่า หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เทคโนโลยีการชาร์จเร็วแบบ แปดร้อย โวลต์ทำให้สามารถเพิ่มระยะทางหลายร้อยกิโลเมตรได้ภายในเวลาไม่กี่นาที การขับขี่คือการผสมผสานระหว่างความนุ่มนวลและความเร้าใจ ช่วงล่างถุงลมอัจฉริยะปรับตัวตามสภาพถนนตลอดเวลา ให้ความรู้สึกทั้งนุ่มสบายและมั่นใจ ระบบช่วยขับขั้นสูงก็ทำงานอย่างยอดเยี่ยม สามารถขับขี่กึ่งอัตโนมัติในบางสภาพถนน แต่ยังคงให้ผู้ขับรู้สึกมีส่วนร่วมตลอดเวลา Genesis G หนึ่งร้อย ยังเป็นผู้นำด้านการเชื่อมต่อ เอ ไอ ที่สามารถจดจำความชอบของผู้ขับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเบาะเพลงโปรดหรือแม้แต่การปรับอารมณ์ตามช่วงเวลา เรียกได้ว่ารถคันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่เป็นเพื่อนคู่ใจที่คอยปรับตัวเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณ นี่คือ Genesis G หนึ่งร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ก้าวสำคัญสู่อนาคตที่รวมสมรรถนะความสง่างามและความฉลาดล้ำไว้ในคันเดียวสำหรับผู้ที่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือประสบการณ์ที่จะเปลี่ยนวิธีมองโลกของคุณไปตลอดกาล